สวัสดีครับก็พบกับผมในช่วง Popeye Review นะครับ วันนี้สินค้าที่ผมจะมาแนะนำรีวิวนั่นก็คือนี่แหละครับที่ผมคาดอยู่ นี่เลยคือกระเป๋า MLB ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น crossbody เป็นมินินะครับ ก็นี่เลย เท่มากๆ ทรงมันจะแบบคล้ายๆ Prada เนาะก็คือแบบเอออารมณ์แบบเหมือนกันเลยอะ เป็นรุ่นมินินะครับ ความกว้างประมาณ แปด นิ้วนะครับผมก็แบบไว้พกพาสะพายเล่นๆไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็โอเคนะ แล้วก็ราคาไม่แพง ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นนะครับสำหรับ MLB Mini Crossbody ตัวนี้ ก็ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแล้วกันว่ามันมีกี่ซิปอะไรยังไงบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูทรงมันก่อน ก็สายมันก็มีเขียนคำว่า Yankee New York เนี่ยนะครับ สายก็มีลายแต่ว่าจะเป็นสีดำเนาะ นี่ เดี๋ยวผมลองยืนให้ดู เห็นไหม นี่สะพายออกมาก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็สวยงามตัวนี้ก็เป็นยูนิเซ็กนะครับ ก็คือได้ทั้งหญิงทั้งชายนะเออผู้ชายจะสะพายก็ได้ ผู้หญิงสะพายก็ได้ คือสายมันยังปรับสั้นยาวได้อีกนะครับ ก็ถ้าปรับสั้นมากๆก็จะทำเป็นแบบสไตล์อย่างนี้ก็ได้ ถ้ายาวๆห้อยไปเลยก็ก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามัน กว้างไหมข้างในนะครับผม อ่ะดูข้างหน้าก่อนแล้วกันนี่ ก็เป็นโลโก้ MLB แบบนี้นะครับผม ด้านหลังก็มีโลโก้มันด้วยนี่ ส่วนสายที่ผมบอกก็คือไม่ใช่แบบ ดำๆธรรมดานะ ก็ มีเขียนว่า Yankee New York ด้วยนะครับ ก็เหมือนแบบเพิ่มลูกเล่นเข้ามาให้มันแบบเออดูเท่ขึ้นนะ ไอ้ตรงเกี่ยวก็เป็นสีเงินทั้งหมดนะครับ อะไร ตรงนี้ก็โลโก้ก็สีเงิน ซิปก็สีเงิน มีนี่ ซิปหลักๆมีสองซิปนะครับ ซิปบน ก็นี่ด้านในมันนะครับ นี่ผมก็ใส่เนี่ยทั้งกระเป๋าตัง เนี่ยกระเป๋าตังโทรศัพท์ กุญแจรถอะไรก็ยังเหลือที่อีกเยอะเลยนะครับ และด้านในของมันก็ยังเปิดซิปได้อีก นี่คือมีซิปเล็กย่อยด้านในของมันอีกนะครับ ก็ถือว่าจุได้เยอะนะ จะใส่พาสปอร์ตใส่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเคนะ ส่วนด้านหน้านี่ผมก็ใส่ใส่แมสนะครับ ใส่สเปรย์แอลกอฮอล์พกติดตัวไว้อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็โอเคอะ จะใส่เงินใส่เหรียญอะไรก็ก็แล้วแต่ ก็รวมๆกันก็มีสามช่องเนาะก็ด้านในด้านในซิปหลักมีสองแล้วก็มีด้านหน้าอีกหนึ่ง นะครับ เออคุ้มค่ามากๆแล้วก็สะพายแล้วก็ ก็โอเคอ่ะก็เท่ดีนะครับผมก็ราคาผมก็บอกไปแล้วเนาะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นนะครับใครสนใจก็วันนี้ก็รีวิวแค่นี้แล้วกันเพราะมันก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรเยอะอ่ะเออก็ของมันก็โอเคอ่ะเท่ดีสำหรับใครสนใจสินค้าตัวนี้กระเป๋า MLB รุ่น Mini Crossbody ตัวนี้นะครับก็ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าเจ้า MLB กระเป๋าไอ้ที่มันเป็นรุ่นแบบอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีแค่ Mini Crossbody นะครับแบบคาดอกก็มีเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแบบคาดอกเนี่ยราคาก็อยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็จะถูกกว่ารุ่น Crossbody ตัวนี้ แต่มันจะมี MLB Crossbody ตัวนึงนะครับคือมันจะเป็นแบบ อ่าตัวนี้จะใหญ่แล้วก็มีมีกระเป๋าเล็กๆคล้ายๆพวก Prada พวกหลุยอะไรเงี้ยที่มันมี อ่าไอใบเล็กๆของมันตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ถ้าตัวนี้ก็มีขายเหมือนกันนะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเท่ากับตัวนี้เลย ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยครับถ้าแบบสนใจตัวไหนอยากสั่งซื้อ เอ่อของแท้แน่นอนก็สั่งซื้อกับผมเลยครับเดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์แล้วก็วาร์ปร้านอ่าขึ้นมาทางนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกลุ่มไลน์ผมผมพูดทุกคลิปเลยก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์ผมเยอะๆนะครับเพราะว่าผมอัปเดตสินค้าของแท้เออใครเข้ามาคือมีโอกาสที่จะเสียเงินแน่นอนอ่ะ เออเพราะว่าผมอัปเดตเรื่อยๆแล้วก็เผื่อจะมีสินค้าที่เพื่อนๆตามหาแล้วก็ราคาก็ไม่แพงก็ถ้าบอกมาจาก YouTube เดี๋ยวผมลดให้ได้อีกนิดหน่อยนะครับผมก็ถือว่าเออเป็นแบบเออติดตาม YouTube ผมอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็ขอบคุณมากๆนะครับก็อย่าลืมนะถ้ามาซื้อแล้วมาจาก YouTube ก็เดี๋ยวผมลดให้นะครับอย่าลืมบอกผมนะครับว่ามาจาก YouTube อะไรอย่างเงี้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ก็อย่าลืมรีบมาสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ในสต็อกเหลือแค่สามใบเองนะโอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับบ๊าย